คำถามอยู่ที่ไหนเราจะไปถึงที่นั่นปัญหาอยู่ที่ไหนเราจะไปถึงด้วยกันรออยู่ตรงนั้นรออยู่ตรงนั้นเราจะไปหาคุณพี่ป้าน้าอาแม้กระทั่งยาย่าเพียงท่านถามมาเราจะไปถึงถิ่นคุณปู่คุณตาคนทำมาหากินเรามาชวนคุณฟินกับทีวีดิจิตอล ทั่วทุกถิ่นเขารู้ก่อนทันสมัยดี เขามาบอกทุกคำตอบเข้าใจทุก คน
ผมเอครับ
ผมแมวครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการคู่ซี้ทีวีดิจิตอลรายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเปลี่ยนเรื่องงง
คลายปมทุกข้อสงสัย
ว่าแต่เรื่องของทีวีดิจิตอลเนี่ยมันเป็นเรื่องยากขนาดนั้นเลยเหรอพี่แมว
มันเป็นเรื่องใหม่ครับแต่ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคลายปมทุกข้อสงสัย
ถ้าเกิดพร้อมแล้วคุณผู้ชมไปกับเราสองคนเลยครับ
คำถามอยู่ที่ไหนเราจะไปถึงที่นั่นปัญหาอยู่ที่ไหนเราจะไปถึงด้วยกันรออยู่ตรงนั้นรออยู่ตรงนั้นเราจะไปหาคุณพี่ป้าน้าอาแม้กระทั่งยาย่าเพียงท่านถามมาเราจะไปถึง
เอาเลยเดี๋ยว จักรยานป้าเขาเป็นไรอ่ะ
สงสัยหัวเทียนบอดมั้ง
อ๋อ เอ้ยจักรยานไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ลงไปช่วยป้าเขาหน่อยป่ะ
ไป
โอ้ย สวัสดีครับ รถเป็นไรเนี่ยป้า
โซ่มันรูด
อ๋อผมก็นึกว่าหัวเทียนบอด <laughs> มาป้าเดี๋ยวเอกับไอ้นี่ให้ป้านั่งก่อน มาพี่แมวช่วยกันอ๋อต้องยกข้างหลังด้วยเหรอ
นี่ไงเรียบร้อย
แป๊บเดียว เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ใจนะ เอาไปกินน้ำกินท่าที่บ้านกันก่อนปะ
เอางั้นเหรอ
เอาไป
ป้างั้นไปครับป้า
เชิญครับ
คอแห้งพอดีเลยครับเอาป้านี่บ้านป้าเลยครับ
บ้านป้าเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหป้าครับแต่ว่าทีวีบ้านป้านี่คลาสสิกได้ใจเหมือนกันนะ
ซื้อลุงซื้อให้ตั้งแต่ตอนแต่งงานนู่นน่ะ
ไอ้หนุ่ม
ครับ
ทีวีดิจิตอลที่เขาจะขึ้นกันเนี่ยมันคืออะไร
ทำไมมันต้องเปลี่ยนเป็นทีวีดิจิตอลด้วยฮะ
เอ๊ะแล้วมันแตกต่างยังไงจากที่ป้าดูอยู่ฮะ
แล้วที่เขาบอกว่า HD กับ HD นี่มันต่างกันยังไง
โอ้โหมาเป็นชุดเลยเรื่องแบบนี้ครับป้าๆไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าคู่ซี้มีคำตอบเอาละครับได้เวลาคลายปมทุกข้อสงสัยกับทีวีดิจิตอลกันแล้วนะครับสำหรับคุณลุงคุณป้าและคุณผู้ชมที่สงสัยว่าทีวีดิจิตอลคืออะไรและแตกต่างจากทีวีระบบเก่าอย่างไร ทีวีดิจิตอลก็คือทีวีระบบใหม่ซึ่งจะทำให้ภาพและเสียงคมชัดมากขึ้นและมีจำนวนช่องที่เพิ่มมากขึ้นถึง48ช่องนั่นเองครับ ส่วนเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนเป็นทีวีดิจิตอลก็เพราะว่าจะทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่มากขึ้น จากจำนวนช่องที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง และเพื่อให้การออกอากาศเป็นระบบเดียวกันกับกลุ่มประเทศอาเซียนครับ ความแตกต่างระหว่างสัญญาณ SD และ HD นั่นก็คือ สัญญาณ HD จะมีความคมชัดมากกว่า และเหมาะกับการรับชมในจอภาพของทีวีปัจจุบันมากกว่านั่นเองล่ะครับ
เป็นอย่างนี้แหละครับป้าทีวีดิจิตอลที่ป้าสงสัยอะครับ
ว่าแต่งั้นเดี๋ยวผมสองคนขอตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับป้าครับไปนะครับป้าครับ
ขอบคุณ
บุญรักษานะลูก
ครับขอบคุณครับป้า ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ป้าเขาหัวเราะอะไรอ่ะเอาแล้วพี่หัวเราะอะไรผมเนี่ย เอาขำอะไรเนี่ย ถามจริงๆเป็นอะไรเนี่ย ฮะ
ดูกระจกดิ
เฮ้ย เฮ้ย บุญรักษา
1 เมษายนนี้ กรุงเทพ เชียงใหม่ สงขลา และนครราชสีมา พบไทย PBS ในระบบดิจิตอลทีวี ภาคพื้นดิน สมบูรณ์แบบ ที่ช่องหมายเลข 3 คมชัดและกว้างกว่าทีวีระบบอนาล็อก ผู้ชมที่มีทีวีตู้รุ่นเก่า หรือแบบจอแบน LCD LED และพลาสมาที่ชมผ่านเสาอากาศแบบก้างปลาหรือหนวดกุ้ง ให้ติดตั้งกล่องรับสัญญาณ Set Top Box แล้วเลือกไปที่ช่องหมายเลข 3 หรือถ้าเป็นทีวีรุ่นใหม่แบบ IDTV ที่มีสัญลักษณ์น้องดูดี เพียงเลือกไปที่ช่องหมายเลข 3 ท่านก็สามารถดูไทย PBS ระบบดิจิตอล High Definition ได้ทันที ไทย PBS ช่องหมายเลข 3 ประสบการณ์ใหม่ในการชมทีวีระบบดิจิตอล HD